สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ Motor Trick นะครับผมเป็นทริคเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการดูแลรักษารถที่ลูกค้ารักนะครับผมตอนนี้อยู่กับ Z650 RS นะครับผมมาพูดถึงในส่วนของระบบเบรกนะครับว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างอะ เกริ่นคร่าวๆก่อนแล้วกันเบรกนะครับมันจะมี 3 ส่วน หลักๆ ก็คือ 1 คือปั๊มด้านบน นะครับปั๊มเบรกด้านบนบวก มันจะมีก้านเบรกปั๊มเบรกอะไรด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะมีจานเบรกนะครับจานเบรกแล้วก็ปั๊มเบรกด้านล่างนะครับเป็น 3 ส่วนประกอบหลักๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของปั๊มเบรกด้านล่างเนี่ยครับมันจะมีผ้าเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เสียดสีกับจานเบรก นะครับเพื่อใช้ในการหยุดรถนะครับ ผ้าเบรก มีอายุในการใช้งาน ตัวนี้ถ้าใช้ไปสักพัก ความหนาของผ้าเบรกมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าเบรกมันหมดนั่นเอง เราเช็คยังไงได้บ้างว่าเบรกมันหมดแล้วนะครับ อย่างแรกเราดูที่กระปุกเบรกที่ปั๊มเบรกด้านบนนะครับ ตรงกระปุกเบรกตรงขีดน้ำมันเบรกนะครับ เมื่อผ้าเบรกมันลดหายลงไป น้ำมันเบรกมันก็จะเข้าไปแทนที่นะครับ ไปดันเพิ่ม ดันที่พอร์ตลูกสูบเพิ่ม ทำให้ กระปุกน้ำมันเบรกเราครับเห็นขีดว่ามันมีระดับที่ต่ำลง น้ำมันเบรกมันลดลงอ่ะอย่างนี้คือข้อสังเกตอย่างแรก อย่างที่สองคือเรามาดูที่ตัว ผ้าเบรกเลยนะครับส่องดูได้เลยนะครับที่ผ้าเบรกถ้ามีความหนาประมาณ 1-2 มิลอ่ะตัวนี้แนะนำให้เปลี่ยนได้เลย นะครับ เปลี่ยนได้เลย แล้วถ้าไม่เปลี่ยนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าสมมติใช้ไปเรื่อยๆผ้าเบรกเกิดหมดแล้วนะครับ ต่อจากผ้าเบรกก็คือแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กจะมาเสียดสีกับตัวจาน เบรกนะครับผมทำให้เกิดความเสียหายในส่วนของตัวจานเบรกเกิดขึ้น อย่างตัว Z650 ตัวนี้ครับจะเป็นจานเบรกแบบ floating เนาะ จานเบรกที่มัน สามารถให้ตัวได้จานเบรก floating จานเบรกก็จะมีราคาสูงนิดหนึ่งนะครับผมถ้าเกิดความเสียหายกับตัวจานเบรกแล้ว ซ่อมเปลี่ยนบำรุงเนี่ยแพงกว่าผ้าเบรกแน่นอนนะครับผมอันนี้คือจานเดิมๆปกติของตัวรถนะครับผมถ้าใช้งานไปก็อาจจะมีสึกหรอลงไปบ้าง แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนผ้าเบรกตัวเนื้อเบรกมันจะมากินจานเบรกทำให้ มีปัญหาเกิดขึ้นมาได้นะครับผมผ้าเบรกอาจจะบางลง แล้วประสิทธิภาพในการหยุดรถอาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับหรือในกรณีที่แบบโชคร้ายสุดๆไม่เปลี่ยนผ้าเบรกสักทีนะครับผมแล้วผ้าเบรกมันเกิดแตกหักขึ้นมานะครับมันจะมาขัดกับตัวจานเบรกอะไรเบรกแล้วมันจะทำให้รถมันหยุดมันล็อกทันที นะครับแต่สมมติเราขับความเร็วสูงๆแล้วเกิดล้อหน้าล็อกทันทีเนี่ย คิดดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเป็นอันตรายแน่นอน นะครับผมก็ ใครที่ มีรถนะครับเป็นรถระบบดิสเบรกนะครับก็หมั่นเช็คนะครับทั้งเบรกหน้าและเบรกหลัง ให้อยู่ในความพร้อมที่จะใช้งานนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวิธีการเช็คหนึ่งคือเราดูที่ปั๊มเบรกด้านบนแล้วก็อย่างที่2เราดูที่ผ้าเบรกนะครับผมหรืออย่างที่3เราสามารถฟังเสียงได้นะครับอาจจะมีเสียงแปลกปลอมเสียงเตือนขึ้นมาเป็นเสียงที่มันผิดปกติขึ้นมานะครับจากตัวเบรกระบบเบรกตอนที่เราเบรกนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ PJ Motor Trick ง่ายๆเล็กๆน้อยๆแต่ช่วยชีวิต save ค่าใช้จ่ายของลูกค้าได้นะครับผม